สวัสดีค่ะ วันนี้มีสินค้าใหม่เข้านะคะ มีสีฟ้านะคะ แล้วก็มีลายหิมะ แล้วก็ลายสีชมพูโอรสค่ะ แล้วก็มีลายสีเทาหน้าเด็กนะคะ เป็นสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ วันนี้มีสามสีใหม่เข้ามานะคะ เป็นทรง ทรี ดี เหมือนเดิมค่ะ วัสดุด้านนอกนะคะ ดาวใช้เหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นผ้าคอตตอนนอกญี่ปุ่นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ผสมกาวไม่อัดกาวนะคะ การตัดเย็บของทางร้านนะคะ จะขอบกุ้นเรียบร้อยสวยงามค่ะ บางร้านจะไม่กุ้นนะคะ เพราะว่ามันเสียเวลามันทำช้าค่ะลูกค้า ด้านในก็เป็นผ้าสามชั้นเหมือนเดิมค่ะ เป็นคอตตอนนอก ซับด้วยใยกรองชนิดพิเศษไม่เป็นขนนะคะ ลูกค้า ใยกรองดาวเนี่ยจะนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ แล้วก็ซับในด้วยผ้ามัสลินอย่างดีค่ะ หูคล้องนุ่มนะคะ ไม่บาดหูค่ะ รับประกันเลยนะคะ ถ้าบาดหูนี่เอามาคืนได้เลยค่ะ แล้วก็พร้อมตัวล็อกนะคะ เวลาใส่ก็จะไม่เจ็บหู ตรงช่วงจมูกเนี่ยทางร้านมีโครงดัดนะคะ ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้แนบสนิทกับจมูกนะคะ โครงดัดของทางร้านเราอ่ะจะไม่เป็นสนิมเลยนะคะ ลูกค้า เพราะว่าใช้วัสดุอย่างดีค่ะ เป็นพลาสติกดัดน้ำหนักเบานะคะ จะเป็นทรง ทรี ดี แบบนี้ค่ะ ธรรมชาติของผ้าคอตตอนนอกเนี่ย มันจะไม่ค่อยอยู่ทรงอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นผ้าฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่อัดกาวไม่ผสมกาวนะคะ คนที่เป็นภูมิแพ้สามารถใช้ได้ค่ะ ทางร้านทำช่องสอดสำหรับใส่แผ่นกรองให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีสามสีให้เลือกค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ